สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์ กลัดนาคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนค้อวังวิทยาคม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร วันนี้จะมานำเสนอในการสอบสัมภาษณ์ มหาวิทยาลัย มหาสารคาม คณะดุริยางคศิลป์ ในบทเพลงดวงดอกไม้ ขอเชิญรับชมรับฟังครับ ดวงดอกไม้นี่นา ดวงดอกไม้นี่นา ดวงมาลาน้องนี่เอ้ยยามเมื่อลมพัดเสยนั่นละมันละช่างหอมในสวงว่าแล้วเด็ด เอาดวงพวงมาลามาแซมเก้าลูกพระทานเต็มเต้าเจ้าจะเป็นละของใคร จะเป็นละของใคร เจ้านี่ละแม่นเล่นแก่นปากเป็นละแม่นเครือคำสร้างว่าไปเกิดกรรมยะโสธรบ่อนอายนี่อยู่เมืองยะโสธรบ่อนอายนี่อยู่สร้างมาเกิดรับหลอนเจ้าสร้างมานอนรับลีเจ้าสร้างมาเกิดอยู่พี่บ่อนอายสองบ่เห็นกะจังว่าเมื่อนำบ่เมื่อนำพี่สายบ่คันเมื่อนำอายค่ารถอายบ่ให้เสียค่าเฮียอายบ่ให้จ้างอายสิตายเด้อละแม่นเป็นสร้างเอลาวันเด้อให้น้องขี่อายสายเป็นสารรถแท็กซี่พาน้องแม่นขี่ไปสันดอกนานา นวลนาละนานะนวลนาขวัญตาคนงามเอ้ย ขอบคุณครับ